สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้ครับผมจะขอมาพูดในหัวข้อเรื่อง ฟังก์ชัน Lightness ในกล่อง V-Bar NEO นั่นเองครับ ก็ มันจะทำงานยังไงมันคืออะไร แล้วก็วิธีการเซตค่าควรจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะพากันไปดูในคลิปนี้เลยครับ
ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมทำการเปิดค่าฟังก์ชัน Lightness สูงสุดเลยนะครับ แล้วทำการ flip มือเดียวครับ มาดูการทำงานของกล่องครับ มันจะกันให้เราทั้งทาง pitch ลบและ pitch บวกครับ เห็นภาพยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผมฟังก์ชัน Lightness คืออะไรนะครับ ก็คือฟังก์ชัน ที่มันอยู่ในวิทยุ V Control จะเป็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ อยู่ในหน้านี้ครับ เขียนคำว่า Lightness ตรงนี้ Lightness นั้นคืออะไรก็ถ้าแปลตรงตัวก็คือเบา light ก็คือเหมือนเบาก็ ช่วยให้ฮอเบาขึ้น หลักการทำงานมันเป็นยังไงก็คือ เจ้าตัวกล่องเนี่ยครับ มันจะชดเชย pitch ในฝั่งที่ อย่างเช่นถ้าเป็น normal มันก็จะชดเชย pitch บวก ถ้าเป็น invert มันก็จะชดเชย pitch ลบนะครับ ก็ ส่วนเราจะนำเอาไปใช้ยังไง เดี๋ยวผมจะ พาไปดูกันเลยครับ ครับโดยปกตินะครับฮอจะลอยนิ่งอยู่อย่างเงี้ย pitch จะไม่ศูนย์เห็นนะฮะมันจะขึ้นมาขีดหนึ่ง มันจะไม่ศูนย์ วิธีการใช้ประโยชน์จากฟังก์ชัน Lightness นะครับ ผมจะต้องทำให้ pitch ตรงนี้เป็นศูนย์แต่ฮอลอยได้ ทำยังไงก็คือเราค่อยไล่ทีนิดเลยฮะเอาลองก่อนเลย 15% แล้วลองดูครับ ยังไม่ศูนย์นะครับ เพิ่มไปอีกเป็น 20 โอเคครับ ตรงนี้ฮอลอยนิ่งเห็นไหมฮะ stick อยู่ตรงกลางพอดีศูนย์เลย ครับนี่คือการใช้ประโยชน์จากฟังก์ชัน Lightness ครับ วิธีการเมื่อกี้นะครับ จะอธิบายแบบนี้แล้วกัน โดยปกติแล้วถ้า เรา hop ฮออยู่นิ่งๆเงี้ย stick เราจะอยู่ประมาณ1ขีดอย่างนี้ถูกไหมฮะ โดยทั่วๆไปเลย แต่ผมจะใช้ฟังก์ชันใช้ประโยชน์จากฟังก์ชัน Lightness คือการทำให้ stick ตรงกลางเนี่ยฮอลอยอยู่กับที่ นั่นคือทำยังไงผมก็ค่อยๆไล่เปอร์เซ็นต์ Lightness ทีนิดทีนิดจนกว่าฮอจะ hop อยู่นิ่งอยู่กับที่และ stick เป็น pitch ศูนย์พอดี ทำให้ในการเล่น 3D ของเราเนี่ยครับ pitch ในช่วงบน จากช่วงล่างมันจะเท่ากัน ก่อนหน้านี้มันจะไม่เท่าเพราะว่าจะต้องอย่างนี้ แต่หลังจากเนี้ยช่วงบนช่วงล่างมันจะเท่ากันครับ ก็มันจะทำให้การบินฮอนี่ง่ายขึ้นมาก แล้วก็ช่วยในสำหรับฮอ ทำให้ฮอดูเบาตามชื่อของฟังก์ชัน Lightness เลย ครับ ครับก็ฮอบินได้ครับ ใครๆก็ทำได้ครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ฮอบินดีครับ ติดต่อผมเลยครับ เอกสายไหมครับ ทุกช่องทางครับ inbox แฟนเพจ Facebook ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ครับ ยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ